บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะบิฮินัสตาอีนลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีนะซีมอัมมาบะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับแหมวันนี้มีเอ่อเรื่องราวที่จะต้องทำความเข้าใจกับพี่น้อง ก็มีพี่น้องตั้งคำถามมานะครับว่า ทองเนี่ยนะครับ muslim เนี่ยขายผ่อนส่งได้ไหม ในหลักการของอิสลามนี่เป็นแบบนี้นะครับว่า ถ้าในกรณีที่เป็นทองคำเนี่ยหลักการของศาสนาจะต้องขายสดเท่านั้น นะครับ การขายขายการการขายของผ่อนเนี่ยศาสนาเนี่ยอนุญาต เช่นขายรถผ่อนขายนาฬิกาขายโทรศัพท์มือถืออันนี้ได้ผ่อนได้บวกกำไรไปก็ได้ไม่เป็นปัญหาเช่นสมมุติว่าเราขายนาฬิกาเรือนนี้ หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าหากว่าขายผ่อนเนี่ยก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วก็ผ่อนแล้วก็ตามจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่ขึ้นอีกแล้วแบบนี้ไม่มีปัญหาตกลงซึ่งกันและกันอัลมุสลิมุนะอะลาชูรูติฮิม muslim อยู่บนเงื่อนไขของการตกลงซึ่งกันและกันแต่กรณีทองคำเป็นสิ่งที่พิเศษครับเพราะนบีบอกเอาไว้ว่าซะฮับบิซะฮับทองต้องแลกทอง เงินธนบัตรเนี่ยเขาเรียกว่าตีค่าจากทองในท้องพระคลังเงินธนบัตรก็คือทองคำในรูปของธนบัตร ฉะนั้นถ้าจะซื้อทองคำก็คือนบีบอกซะฮับบิซะฮับทองต้องแลกทอง ฉะนั้นในกตระกูลเดียวกันนะต้องเท่ากันนะครับ เงินธนบัตรสมมุติว่าทองเนี่ยหนึ่งบาทเท่ากับ สองหมื่น บาทนี่สมมุติ สองหมื่น บาทนี่นะครับเราเอาเงิน สองหมื่น บาทไปซื้อทองเราก็ได้ทองคำกลับมาอันนี้คือการการขายแบบ ต่อหน้าเลยคือซะฮับบิซะฮับเงินธนบัตรไปแล้วก็ทองคำมาแต่ถ้าในกรณีที่เราขายทองคำขายผ่อนแม้ว่าจะขาย สองหมื่น บาทหรือมากกว่า สองหมื่น บาทก็ตามก็ไม่อนุญาตให้ขายผ่อน ทำไมครับเพราะว่าทองคำมันมีขึ้นมีลง สมมุติว่าเราขายวันนี้หนึ่งบาท สองหมื่น บาท พรุ่งนี้ทองคำอาจจะขึ้นหรือว่าลงถ้าทองคำขึ้นคนขายก็ขาดทุนถ้าทองคำลงคนขายก็ได้กำไร ฉะนั้นในอิสลามจึงให้ความยุติธรรมไม่มีการขายทองคำแบบผ่อนส่งนะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Time at noon and three, Asr in the afternoon, four, Maghrib when the sun goes down, five, Isha in the night time.